بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในนะศีฮะฮ์ยามเช้านะครับก็เป็นประจำทุกๆวันนะครับก็จะพยายามมาให้ได้ในทุกๆวันนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันจันทร์นะครับที่19เดือนมกราคมนะครับหวังว่าพี่น้องทุกท่านนะครับก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีได้รับริสกีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างดีงามนะครับและก็เป็นบ่าวที่ดีต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอีกวันหนึ่งนะครับเป็นบ่าวที่รู้คุณเป็นบ่าวที่ปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างดีนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ชวนพี่น้องนะครับมาพูดคุยกันในเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ เป็นเรื่องที่ อยากจะให้พี่น้องนะครับตระหนักเห็นถึงความสำคัญและก็พยายามทำให้ตนเองนะครับเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นมือบนนะครับ เนื่องจากว่า คนบางคนนะครับบางทีอาจจะเผลอตัวไปนะครับบางทีอาจจะเผลอคิดอาจจะด้วยกับสังคมนะครับทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่รอนะครับการช่วยเหลือจากผู้อื่นนะครับคนบางคนรอการช่วยเหลือจากคนนั้นคนนี้นะครับคนบางคนรอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ญาติจะมาช่วยให้การช่วยเหลือนะครับคนบางคนก็อาจจะรอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เจ้านายจะแจกโบนัส หรือนะครับเอ๊ะเมื่อไหร่รัฐบาลจะแจกสักทีนะอะไรต่างๆนะครับการที่เรารอจากคนอื่นนะครับคาดหวังจากคนอื่นโดยที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรนะครับมันทำร้าย จิตวิญญาณของเรานะครับ มันเป็นโรคที่มันไม่ได้ทำร้ายมันเป็นโรคระบาดอย่างหนึ่งนะครับโรคที่มันไม่ได้ทำร้ายปอดตับไตอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันทำลายจิตวิญญาณของความเป็นมุสลิมที่ดีนั่นเองนะครับก็คือโรคที่คิดแต่จะรับเพียงอย่างเดียวนะครับมีคนจำนวนมากเลยนะครับที่อาจจะเข้าข่ายแบบนี้นะคิดว่าเมื่อไหร่คนอื่นเขาจะให้นะครับโดยที่ลืมว่าเอ๊ะตัวฉันนั้นให้แล้วหรือยังนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้กล่าวกำชับเอาไว้นะบอกว่าอัลยาดุลอุลยาค็อยรุนมินัลยาดิสซุฟลานะครับมือบนนั้นดีกว่ามือล่างนะครับอะไรคือมือบนอะไรคือมือล่างนะครับมันก็เป็นคำเปรียบเลยนะครับหมายถึงคนที่ให้นะครับมือบนหมายถึงคนที่ให้แล้วก็มือล่างหมายถึงคนที่รับนั่นเองนะครับ อิสลามก็ส่งเสริมให้เรานั้นพยายามเป็นมือบนให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับทำไมเราจะต้อง เป็นมือบนให้ได้หรือจะต้องเปลี่ยนจากมือล่างเป็นมือบนให้ได้นะครับเพราะ อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสัญญา ไว้นะครับว่า อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทรงให้แก่คนที่เขาเป็นมือบนนั่นเองนะครับเราลองมาดูหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ตั้งใจจะมาฝากกับพี่น้องในวันนี้เป็นหะดีษกุดซีนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหะดีษกุดซีก็คือหะดีษที่ท่านนบีนั้นได้นำเอาคำพูดหรือว่าดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากล่าวนั่นเองนะครับที่ไม่ใช่อัลกุรอานนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ว่าอัมฟิกยับนะอาดัม อุมฟิกอะลัยกะ โอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ยเจ้าจงบริจาคเถิด แล้วฉันนั้นจะบริจาคให้แก่เจ้า เจ้าบริจาคมาก่อนแล้วฉันก็จะบริจาคให้แก่เจ้า ก็เป็นหะดีษที่บอกให้เรารู้นะครับว่านี่คือประตูของริสกีนะครับประตูแห่งการให้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเรานั้นจะควรที่จะต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ ทั้งที่ว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอัลลอฮ์เนี่ยก็เป็นผู้ที่ให้เรามานะครับ แต่เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้สอนเรานะครับว่าอย่าเป็นคนที่รอได้รับก่อนแล้วค่อยให้นะครับแต่จงเป็นคนที่ให้ก่อนแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้เราเพิ่มพูนให้แก่เรามากขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้เรากำลังรอริสกีจากอัลลอฮฺตะอาลาหรือเปล่ากำลังรอความเมตตาจากอัลลอฮฺตะอาลาหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่กำลังรอนะครับพี่น้องก็ต้องหันกลับมาว่าเอ๊ะเราได้ปฏิบัติตัวแบบนี้แล้วหรือยังเราได้หยิบยื่นเงินหรือว่าการช่วยเหลือหรือซอดากอฮ์ให้แก่พี่น้องของเราหรือยังนะครับเราหยิบยื่นความเมตตาให้แก่พี่น้องของเราแล้วหรือยังนะครับเราอยากจะได้อะไรนั้นเราก็ต้องแสดงให้เห็นนะครับว่าเรานั้นก็มีความจริงใจนะครับ โดยการที่เรานั้นก็ได้ทำในสิ่งเดียวกันนี้นะครับกับมนุษย์ด้วยกัน กับพี่น้องมุสลิมด้วยกันนะครับก็จะทำให้เราได้รับสิ่งนั้นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนนะครับ พี่น้องครับการที่ เราไม่ยอมที่จะให้ก่อนนะครับก็เป็น ทำให้เรานั้นพลาดโอกาสในหะดีษบทนี้นะครับซึ่งหะดีษบทนี้ บอกว่าถ้าเราให้อัลลอฮ์ก็จะให้เห็นไหมครับเป็นคำยืนยันเลยแต่ถ้าเรามัวแต่จะรอแล้วก็บอกว่าให้อัลลอฮ์ให้ก่อนแล้วเราค่อยให้แสดงว่าเรานั้นกำลังปิด ประตูของตนเองนั่นเองนะครับพี่น้องครับการที่เรารอที่จะ อัลลอฮฺตะอาลาให้โดยที่เราไม่ยอมทำนั้นนะครับเรามัวแต่ไปขอหรือเรามัวแต่ไปขอ คนอื่นครับขอคนนั้นคนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำให้เรานั้นบางทีเราไม่รู้ว่าเรากำลังปิดประตูริสกีของตนเองนะครับไม่รู้ว่าการที่เราไปขอคนอื่นนั้นเนี่ยมันเป็นการเปิดประตูของความยากจนของตนเองนั่นเองนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งคิดใหม่นะเพราะว่าบางทีเราจะคิดแบบนี้นะครับแต่ว่าในศาสนาอิสลามสอนให้เราเชื่อมั่นในอัลเลาะห์ตะอาลานะครับเชื่อมั่นว่าถ้าเราเป็นผู้ให้ เราเป็นผู้ให้ก่อนถึงแม้ว่าจะน้อยนิดก็ตามเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้เราอย่างแน่นอนอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะดูแลเราอย่างแน่นอน ในหะดีษบทนี้หนึ่งในสิ่งที่สอนเรานะครับก็คือว่าเมื่อเราให้นะครับมันก็เป็นการแสดงว่าเรานั้นเชื่อมั่นในอัลเลาะห์ตะอาลา ว่าในเมื่อเราให้เนี่ยอัลลอฮ์จะต้องดูแลอัลลอฮ์จะต้องปกป้องเราอย่างแน่นอนนะครับในขณะที่คนที่ไม่ให้เนี่ยเขาเหมือนกับว่าบอกประกาศว่าฉันอ่อนแอฉันไม่มีนะครับแล้วก็ไม่ยอมที่จะบริจาคทำให้เขาไม่ได้เชื่อมั่นในอัลลอฮ์ตะอาลาว่าถ้าเขาไม่ถึงแม้ว่าเขามีน้อยเขาก็ยังให้เนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยว่าอัลลอฮ์นั้นจะต้องดูแลเขาอย่างแน่นอนนะครับการที่เราทำแบบการที่เรามัวแต่รอที่จะเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวนะครับมันทำให้เกิดผลเสียหลายๆประการด้วยกันนะครับหนึ่งในผลเสียนั้นนะครับก็คือมันทำให้ เรานั้นเสื่อมเสียนะครับเสียเกียรติยศของเรานะครับ เพราะว่าคนที่คอยแต่จะขอนะครับหรือว่ารับจากคนอื่นนั้นครับศักดิ์ศรีในใจก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลง และความรู้สึกเกรงใจในเพื่อนมนุษย์นะครับใน คนเนี้ยมันก็จะมากขึ้นมากขึ้น แทนที่จะเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับกลับกลายเป็นว่ากลัวคนนั้นกลัวคนนี้กลัวคนนั้นเกรงใจคนนั้นเดี๋ยวคนนั้นไม่ให้เดี๋ยวคนนี้ไม่จ่ายเดี๋ยวคนนี้ไม่ช่วยเหลือนะครับก็จะเกรงใจเขาว่าอะไรก็อย่างนั้นเขาอยากให้ทำอะไรก็ทำอย่างนั้นนะครับทำให้โดยที่เรื่องหลักการศาสนาบางทีเราก็จะเริ่มอารุมอร่วยเริ่มที่จะไม่ค่อยมองเท่าไหร่แล้วนะครับนั่นก็คือ หนึ่งมันก็เป็นการที่ทำให้ศักดิ์ศรีของเรานั้นมันก็ลดลงมานะครับประการต่อมาก็คือเป็นการอย่างที่ผมบอกมันคือการปิดกั้นริสกีนะครับมันมีหะดีษบทหนึ่งครับที่บอกว่าใครก็ตามที่เปิดประตูมันฟะตะฮา ใครที่เปิดประตูแห่งการขอนะบาบมัสอาละนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาก็จะทรงเปิดประตูแห่งความยากจนแก่เขานะครับ สำนวนหะดีษท่านนบีในภาษาอาหรับมาวะลาฟะตะฮะอับดุนบาบะมัสอะละตินอิลลาฟะตะฮัลลอฮุอะลัยฮิบาบะฟักรินครับก็มีความหมายว่าและไม่มีบ่าวคนใดที่เปิดประตูขอ ตอนนี้ก็คือขอจากมนุษย์นะครับใครก็ตามที่เปิดประตูขอจากมนุษย์คาดหวังจากมนุษย์ จิตใจจดจ่อกับมนุษย์นะครับว่าเมื่อไหร่คนนั้นจะให้เมื่อไหร่คนนี้จะช่วยเหลือเมื่อไหร่คนนู้นจะดูแลนะครับ ไม่มีใครที่ทำแบบนี้นอกจากว่าอัลลอฮ์นั้นก็จะทรงเปิดประตูแห่งความยากจนแก่เขานะครับ ก็แสดงว่านะครับก็คนที่ คิด จะเอาจากคนอื่นนะครับขอจากมนุษย์จิตใจคาดหวังจากมนุษย์นั้นนะครับก็เป็นการเปิดประตูแห่งความยากจนของตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับ ประการต่อมานะครับก็คือมันก็ทำให้เราพลาดโอกาสในการที่เราจะได้ลงทุน กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในขณะที่เราอาจจะรอรับเงิน100บาทรอรับเงิน 1,000 บาทอย่างนี้นะครับจากคนอื่นจากเพื่อนจากคนนั้นคนนี้นะครับมันอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสในการบริจาคเงินสัก10บาทสัก5บาทเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแลกกับผลบุญที่มันอาจจะเท่ากับภูเขาอูฮุดภูเขาใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รวมทั้งการที่เราบริจาคนั้นนะครับเป็นการเปิดมันเรียกว่าเป็นการทำให้เราทำให้วงล้อนะครับแห่งการ ให้จากอัลลอฮฺตะอาลานั้นมันเกิดขึ้นมานะครับเราให้อัลลอฮฺจะให้คืนเราให้อัลลอฮฺก็จะให้คืนนะครับมันก็จะทำให้วงล้อแห่งการให้ของอัลลอฮฺตะอาลานั้นมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับพี่น้องสังเกตไหมคนที่เขาชอบให้ชอบบริจาคนั้นน่ะเดี๋ยวเขาก็จะมีเงินมาให้มีเงินมาบริจาคอีกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น การให้นะครับมันก็จะเป็นการที่เป็นส่วนหนึ่งของการที่เรานั้นมอบหมายต่ออัลลอฮฺตะอาลาไว้วางใจอัลลอฮฺตะอาลาว่าเมื่อเราให้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะดูแลเราอย่างแน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าให้แล้วอัลลอฮฺก็จะทิ้งขว้างเราเราก็จะต้องลำบากเราก็จะต้องย่ำแย่แน่นอนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันตรงกันข้ามเลยยิ่งให้อัลลอฮฺก็ทรงยิ่งดูแลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็อยากที่จะให้พี่น้องพยายามฝึกเป็นมือบนนะครับทำยังไงล่ะในการที่จะเป็นมือบนครับเราก็เริ่มจากอันที่หนึ่งการให้เนี่ยเราอาจจะเริ่มให้จากสิ่งที่มันไม่ใช่เงินก่อนก็ได้นะครับพี่น้องให้รอยยิ้มนี่ก็เป็นซอดาเกาะห์แล้วนะครับพี่น้องให้ความรู้นะครับก็ถือว่าเป็นการซอดาเกาะห์แล้วเหมือนกันนะครับการที่พี่น้องช่วยเหลือนะครับให้แรงกายแรงใจ ก็ถือว่าเป็นการให้ด้วยเช่นกันนะครับให้คำปรึกษาที่ดีนะครับก็ถือว่าเป็นการให้ก็ถือว่าเป็นการฝึกที่ดีนะครับ ประการต่อมาก็คือการบริจาคในยามที่เราเองก็ขัดสนเหมือนกันนะเราก็ขาดแคลนเหมือนกันนะแต่เราก็เลือกที่จะให้นะครับลองควักเงิน 2-3 บาทก็ได้นะครับ5 บาท10 บาท20 บาทในการบริจาคทำบุญเป็นประจำนะครับแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็จะ กลายเป็นคนที่ว่าไม่ใช่คนตระหนี่ถี่เหนียวนะครับคนที่หัวใจไม่ตระหนี่ถี่เหนียวเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่ามัน คนที่ว่ามัน ยูกอชัวฮานัฟซิฮีนะครับฟาอุลาอิกะ ฮุมุลมุฟลิฮูนนะครับและผู้ใดก็ตามและผู้ใดที่ถูกกันให้หัวใจตัวเองนั้นถูกกันออกมาจากความตระหนี่ถี่เหนียวก็แปลว่าใครก็ตามนะครับที่ได้รับการช่วยเหลือให้หัวใจของเขานั้นไม่มีความตระหนี่ถี่เหนียว เขานั้นเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะนะครับก็คือมุสลิมเราเนี่ยจะต้องพยายามฝึกฝนตนเองนะครับให้เป็น คนที่ไม่ตระหนี่ถี่เหนียวนะครับไม่ได้หวงของชอบที่จะเสียสละชอบที่จะแบ่งปันแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเวลาที่เราให้เราก็จะให้จนหมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับมีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อยนะครับให้ตามกำลังแต่ว่าเป็นการฝึกไปเรื่อยๆคนที่ให้ทั้งยามลำบากคนที่ให้ทั้งยามสบายนี่แสดงว่าเขาเป็นคนที่หัวใจสวยงามนะครับเป็นหัวใจที่ไม่ยึดติดกับทรัพย์สิน นั่นเองนะครับประการต่อมานะครับก็คือให้พี่น้องฝึก เลิกมองเงินที่อยู่ในมือคนอื่นนะครับเลิกคาดหวังอะไรมากมายนะครับว่าเดี๋ยวคนนั้นจะให้เดี๋ยวคนนี้จะให้อยากได้จากคนนั้นอยากได้จากคนนี้อยากให้คนนี้แจกตังค์อยากให้คนนี้ให้โบนัสหรืออยากให้รัฐบาลแจกอยาก จากคนอื่นพี่น้องอย่าไปคาดหวังจากมนุษย์นะครับมนุษย์เนี่ยบางทีคาดหวังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วบางทีเราก็จะผิดหวังนะครับ ให้เราคาดหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หัวใจของเรานั้นผูกพันอยู่กับอัลลอฮฺตะอาลาอยากได้อะไรไม่ได้คิดถึงมนุษย์นะครับอยากได้อะไรคิดถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่าอัลลอฮฺโปรดประทานอันนี้ให้ฉันโอ้อัลลอฮฺโปรดประทานริสกีให้แก่ฉันโปรดประทานริสกีที่ดีงามให้แก่ฉันโปรดให้ฮาลาลที่พระองค์ให้มานั้นพอเพียงแก่ฉันไม่ต้องไปพึ่งของฮารอมนะครับเราก็หัวใจผูกพันอยู่กับอัลลอฮฺตะอาลานะครับ แล้วก็ประการต่อมานะครับให้เราคิดเสียว่าเนี่ยเราก็เหมือนกับเป็นไปรษณีย์นะครับเหมือนกับเป็นไปรษณีย์ที่ได้รับของมาใช่ไหมได้รับจดหมายได้รับพัสดุมาแล้วก็นำไปส่งต่อ คืออัลลอฮฺตะอาลาให้เงินเรามาเนี่ยเงินเนี้ยอัลลอฮฺฝากมานะครับเราก็เอาให้กับคนที่ควรจะได้นั่นเองนะครับเราก็แบ่งส่วนหนึ่งให้ตัวเองเราก็ ให้กับ คนในครอบครัวของเรา แล้วก็ให้กับคนที่เขาควรที่จะได้รับคนที่เขาลำบากคนที่เขาแย่คนที่เขามีปัญหาเราก็รู้จักแบ่งปันให้คนยากคนจนอะไรต่างๆให้เราคิดว่าเราเหมือนกับเป็นไปรษณีย์เราพยายามเอาเงินเนี้ย แจกจ่ายไปในหนทางที่มันถูกต้องนะครับเมื่อเราเป็นไปรษณีย์ที่ดีนะครับแน่นอนมันก็จะมีงบประมาณลงมานะครับมันก็จะมีคนเชื่อใจคนก็จะมีคนฝาก ของเนี่ยมาให้แก่เรามากขึ้นมากขึ้นก็เช่นเดียวกันครับอัลเลาะห์ตะอาลาก็เมื่อเห็นว่าเรานั้นเป็นคนที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะให้ริสกีคนอื่นเนี่ยผ่านทางเราอีกมากมายนะครับเราก็จะ ได้ประตูแห่งความดีอีกมากมายก็เป็น สิ่งที่อยากจะให้พี่น้องให้ความสำคัญนะครับอยากจะได้เงินใช่ไหมอยากจะได้รับริสกีใช่ไหมเราจ่ายก่อนอัมฟิกยับนะอาดัมอุมฟิกอะลัยจงจ่ายก่อนโอ้บุตรหลานแห่งอาดัมเอ๋ยแล้วฉันจะให้เจ้าอันนี้สำคัญมากนะครับเพื่อที่เรานั้นก็จะได้รับริสกีเรื่อยๆนะครับและก็เป็นการที่เรา ยืนยันว่าเรานั้นมอบหมายต่ออัลลอฮฺตะอาลาเชื่อมั่นในอัลลอฮฺตะอาลาว่าการที่ฉันจ่ายไปไม่ได้ทำให้ฉันยากจน แต่ว่าจะเป็นการที่ฉันนั้นจะได้รับการดูแลจากอัลลอฮฺตะอาลามากขึ้นนะครับการที่เราไม่ให้ก่อนนั้นนะครับเป็นการ ที่เรานั้นปิดประตู ริสกีของตนเองโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้พระองค์นั้นให้เราเป็นมือบนนะครับขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้เรานั้นเป็นผู้ที่เห็นคุณค่าของการให้นะครับขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้เรานั้นเป็นหนึ่งในผู้ที่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้แก่ผู้อื่นขอดุอาให้เรานั้นเป็นผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาไว้วางใจเรานะครับให้เงิน แก่เรามากมายเพื่อที่เรานั้นก็จะได้เป็นสะพานนำสู่ความดีงามอันมากมายแก่ผู้คนจำนวนมากนะครับ ก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลานะให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงนำทางหัวใจของเราให้มีความเชื่อมั่นในอัลลอฮฺตะอาลามากขึ้นมากขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่อยากที่จะฝากพี่น้องในวันนี้นะครับ พี่น้องที่ทักทายกันเข้ามานะครับขออนุญาตอ่านข้อความของพี่น้องกันสักเล็กน้อยนะครับคุณอานิสาดานะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับน้องจอกภาพเสียงชัดเจนค่ะนะครับดุอาให้อาจารย์และพี่น้องมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงค่ะอามีนยาร็อบบัลอาลามีนนะครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับคุณณัฐพันธ์นะครับให้ดอกไม้มานะครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับคุณวิริยะนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ทำน้องจอกชัดเจนค่ะนะครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับคุณอิมรอนศรีอาดัมนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์นะครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับคุณไอชะ วงธนีถ้าผมอ่านผิดขอมาอัฟนะครับอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์นะครับระนองชัดเจนค่ะนะครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับคุณชะรีอะห์นะครับยูซุฟนะครับอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์นะครับวะอะลัยกุมุสสลาม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับคุณนิสาดาอามีนยาร็อบบัลอาลามีนนะครับ คุณนัสมอสฟัตนะครับผมยังอ่านไม่ถูกต้องถึงทุกวันนี้ต้องขอมาอัพนะครับอามีนนะครับ คุณพัชรมนครับอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ คุณได้ถามว่านะครับ ในกรณีที่เรายังมีหนี้สินก้อนโตที่ยังไม่สามารถใช้คืนได้นะครับเราพยายามขอดุอา ทำการงานที่ได้ริสกี ที่ฮาลาล เพื่อได้ทยอยคืนเจ้าหนี้ของเราแต่ระหว่างนี้เราอยากซอดาเกาะห์ แม้เพียงเล็กน้อยเราก็สามารถทำได้ใช่ไหมก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็แบ่งเป็นส่วนๆไปนะครับส่วนนี้สำหรับค่อยๆทยอยคืนหนี้ส่วนนี้นะครับเราก็เป็นส่วนของเราใช่ไหมนะครับซึ่งเราก็จะกันส่วนหนึ่งไว้สำหรับซอดาเกาะห์ไปเรื่อยๆการซอดาเกาะห์ทำให้กงล้อริสกีที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เรามานั้นมันก็จะหมุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับเราก็บริหารเงิน ให้ดีนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็จะสามารถที่จะมีทั้งคืนหนี้ด้วยสามารถที่จะ มีเงินในการจ่ายซอดาเกาะห์ด้วยนั่นเองนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ขออัลลอฮ์ตะอาลาทรงผู้ใดก็ตามนะครับพี่น้องท่านใดที่มีหนี้สินนะครับก็ให้อัลลอฮ์ตะอาลานั้นทรง ช่วยปลดเปลื้องนะครับบรรเทาหนี้สินของพี่น้องลงนะครับพี่น้องที่ป่วยนะครับก็ขอดุอาให้อัลลอฮ์ตะอาลาทรงให้หายป่วยนะครับพี่น้องที่ยังฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ตะอาลาก็ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาทรงนำทางนะครับทรงเปิดใจทรงให้เขานั้นสามารถที่จะละทิ้งมัสยิดต่างๆเหล่านั้นนะครับพี่น้องที่ได้ปฏิบัติดีอยู่แล้วนะครับมั่นคงในอิบาดะห์อยู่แล้วก็ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาทรงให้เรานั้นมีความมั่นคงในอิบาดะห์ของเราแล้วก็เพิ่มพูนให้เรานั้นเป็นบ่าวที่ทำอิบาดะห์ได้ดีๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับครับสำหรับในวันนี้นะครับก็คงจะต้องจากลาพี่น้องกันแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์เรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วะศ็อลลัลลอฮุอะลาฮะบีบินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน